พ่อแม่พี่น้องมานะพี่นะ
จ้ะ
เออ นี่พี่ชาวมุสลิมมาเนี่ย
ค่ะ
เออเพื่อนผมเป็นชาวมุสลิมวันนั้นขามันหักไง มันก็มาหาผมนั่นแหละ
อ๋อ
อ้าวผมเคาะให้นะ เคาะให้นะ อันนี้อธิษฐานได้ไหมลูกอมอ่ะ
ได้ได้
เออสบายสบายอธิษฐานเลย
ได้
อธิษฐานเลย อธิษฐานเลย พี่ผู้หญิงเป็นอะไรมาครับ
ปวดเข่า
อ้าวผมเคาะนะ ให้พี่ผู้ชายอธิษฐานบ้างนะ
อธิษฐานนะ
อ่าผมเคาะนะ เคาะ เออ นี่
เราไป
เราต้องขอพระอัลเลาะห์มาคุ้มครองพี่นะ ขอพระเจ้ามาคุ้มครอง เออ อ้าวเดินดูพี่ลงไหม เราช่วยทุกศาสนาอยู่แล้ว เราช่วยฟรีหมดเลยนะฮะ ลงไหมพี่ อ้าวมาเคาะเลยยืนนะยืนนะอย่านั่งนะ อ้าว อ้าวเดินดูเดินดูเดินดู เป็นไงลงไหมพี่ ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
จ้ะมาขอพรได้นะ อ่าป๋ามามั่งเอาสร้อยมาป๋ามา อ่าผมยืนอ่าเดี๋ยวผมเคาะให้ป๋านะ อ่ะป๋าเป็นอะไรมาเนี่ย
ปวดหลัง
ปวดหลังโอเคโอเค อ้าวป๋าเดินป๋าเดินเลยป๋าเดินเลย ป๋าเดินเลย
อืม
ลงไหมป๋า
ปวดตรงไหนขอ
เออ
ขอไปใช่ไหม
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาอีกไหมเอาศูนย์ถึงร้อยป๋าลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เท่าไหร่ เท่าไหร่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ หายแล้ว
หายแล้ว โอเคโชคดีนะครับ
หายยังคะ
โชคดี